สวัสดีครับ มาตอนที่ 84 นะครับ โอ้แหมแสนจะคิดถึงแฟนคลับ แต่อย่างว่านะคือทำมาหลายรอบแล้วมันไม่ใช่อ่ะคุณ ฟังไปฟังมาแล้วเฮ้ยผมยังไม่โอเคไง คราวเนี้ย เฮ้ยเจอเพื่อนหลายท่านก็เฮ้ยควรจะทำสักทีเพราะเพื่อนเร่งว่าเฮ้ยพี่หายไปนานจังเลยหายไปนานจังเลยหายไปไหนยังอยู่นะครับ ยังมีชีวิตอยู่ ตอนที่ 84 เนี่ยจะคุยถึงเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งคือ เรื่อง พระโพธิสัตว์ซึ่งมีตัวตนจริงๆ เพราะเรื่องนี้ครูบาอาจารย์ได้สั่งเอาไว้นะฮะได้เคยเล่าให้ผมฟังแต่วันนี้ ขอคุยนิดนึงก่อน ไปมาแล้วนะครับเพชรบูรณ์วัดธรรมยานนะครับ ไปหล่อ พระพุทธเจ้านะฮะสี่พระองค์อันนี้ก็ไปช่วยนะครับทำบุญแล้วก็ต้องทำทานนะครับมี20 10 บาทหรือ100 บาทนะครับ ทำให้ครบวงจรเนี่ยเราก็ต้องทำทั้งกุศลใหญ่ในพระศาสนาและทำทานบริจาค นะครับเหมือนสัตตมหาบริจาคของพระโพธิสัตว์ในการก่อนนะฮะ <laughs> อย่างน้อยนะครับ ข้าวปลาอาหารนะครับที่เขาตั้งโรงทานก็จะเป็นตัวเร่งบารมีของเรานะครับให้เต็มเร็วยิ่งขึ้นนะครับในยามทุกข์พิกภัยอันยิ่งใหญ่นะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนเท่ากับบารมีนะครับเราไม่สามารถจะ ทำใหญ่ๆหรือเอา ออก เราไปเปิดร้านเองอย่างเงี้ยทำไม่ได้ก็10 บาท 20 บาทนะครับเดินให้แต่ละเจ้านะครับที่เขาเอาของมานะครับไม่ว่าข้าวขาหมูก็อร่อยมากนะครับผม มีทั้งนะครับ น้ำชากาแฟครบเลยนะครับผม ครับก็ขอให้ได้บุญนะครับร่วมกันนะครับสาธุกับท่านเจ้าภาพทุกท่านนะครับ และก็ทำให้แล้วนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ย ทำในนามชาวพุทธนะครับและพี่น้องชาวพุทธทั่วทั้งโลกนะครับและทุกยุคทุกสมัยนะครับ กับคุณจอมนาเทียนะฮะ ที่ซื้อทองคำนะคนก็โอนเข้าไปเยอะนะครับผม อันเนี้ยก็ทำให้แล้ว และผมนะครับก็ขอมาถามเพื่อนๆนิดนึงนะฮะที่ฝากชื่อกันมาเนี่ยทำความละเอียดให้4รอบคือก่อนไปเนี่ยก็พยายามนะครับ รวมคาถาจากแก้วพระพุทธเจ้านะครับ พยายาม4รอบและกรวดน้ำวันทั้งวันโกนวันพระเนี่ยครับให้ไปถึงให้ได้ก็อยากจะมาเรียนถามมาว่าใครพอจะสัมผัสนะครับใครพอสัมผัสเห็นหมู่ญาติบ้างเพราะว่า เหมือนทำไป2ครั้งแรกคือทำทั้ง ตั้งแต่ที่บ้านนะครับเริ่มได้ชื่อมาก็ทำ กลับไปที่โน่นเนี่ย วันโกนก็กรวดน้ำ ก็ตั้งใจเหมือนว่าเราได้ถวายทองคำกับ สี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในภัทรกัปให้ท่านมารับนะฮะ โอ้พระสัพพัญญุตญาณพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเนื้อพระธรรมเป็นหนังพระเจ้าเนี่ยเป็นเนื้อหนังท่านจริงๆเนี่ย คือผมตั้งใจมาเหมือนท่านมาทั้งสี่พระองค์พระพุทธนะครับมารับ นะครับทองคำเนี่ย ด้วยตัวเองเนี่ยพยายามเต็มที่สวดคาถาจักรแก้วพระพุทธเจ้าแต่ทองนะมันของเราเนี่ยชิ้นเล็กนิดนึงนะฮะผมก็เขียน ชื่อหลวงพ่อสดหลวงพ่อกวยพระอุปคุตเนี่ยในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยนะฮะ หลวงปู่หมุนอย่างเงี้ยครูบาอาจารย์นะครับ ลงไปเพื่อจะคุมบุญอ่ะอีกชั้นหนึ่งนะฮะแต่ทำให้นะพยายามเขียนจนโอ้โหคือลืมไปว่าตัวเองแก่เหมือนกันนะ <laughs> พยายาม แทบมือหักอ่ะโอ้โหแทบเป็นลมแค่อ่านชื่อนะครับค่อยๆไล่แต่ละชื่อเลยนะครับเรียกแต่ละชื่อแต่ละชื่อนะครับก่อนกรวดน้ำก็คือเอาน้ำมาสวดก่อนสวดคาถาจักรพรรดิคาถาจักรแก้วนะครับ เพราะบอกแล้ววันโกนวันพระเนี่ย ภพมันเปิดผมก็พยายามนะฮะ ให้ถึงให้ได้แต่ผมฝันนะเห็น ญาติผู้ใหญ่หลายท่านเนี่ย มา เหมือน กินเลี้ยงโต๊ะจีนอะกินเลี้ยงโต๊ะจีนขนาดใหญ่เลยแปลกการหล่อพระเนี่ยแสดงว่า เอาทองไปทำพระเจดีย์ก็ดีเอาทองหล่อพระก็ดีเหมือนกับว่า เหมือนกับการถวายเงินอะเป็นเหมือนแก้วสารพัดนึกเป็นทุกสิ่งผมก็เลยอยากมาถามว่าใครสัมผัสได้บ้างเพราะว่าผมก็เต็มที่นะฮะ ผมก็สมองนิดเล็กน้อยนะแล้วครูบาอาจารย์ก็ฝากนะครับ ฝากเพื่อนๆเอาไว้แล้วผมก็เหมือนสมาบัติก็ไม่เก่ง ปัญญาก็โอ้โห เจ้าหิ่งห้อยอ่ะก็ไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะ ผมเชื่อว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องเทวดารักษาคุณน่ะหรือญาติคุณน่ะ อิ่มหรือท่านมีทิพยสภาวะท่านก็มันจะมาช่วยคุณในคราวที่ตกอับแล้วคราวเนี้ยอย่างที่เรียนนะว่าภัยกึ่งพุทธกาลมันไม่ใช่ธรรมดาไงคือถ้าช่วยคุณได้วิธีไหนนะผมก็พยายามทุกวิธีนะถึงเราไม่รู้จักกันก็ไม่เป็นไรอ่ะ ผมก็พยายามมานะก็อยากให้เพื่อนๆนะส่งมาว่าเฮ้ยใครสัมผัสอะไรได้บ้างเพราะว่าผมพยายามเขียนทุกชื่อที่ส่งมานะและหลายคนก็หลายใจเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อละ มันจะเปลี่ยนไงใน YouTube อะครับ มันจะรันใหม่เลยคุณแก้ไขปุ๊บ โอ้โหผมแทบตายอ่ะเพราะผมต้องอ่านและทวนอ่ะ แล้วชื่อส่งมาเยอะมากแต่โอเคไม่เป็นไรผมเต็มที่พยายามจะให้ถึงทุกท่านก็อยากเรียนถามนะ ใครพอสัมผัสอะไรได้บ้างคุณก็ต้องไปกรวดน้ำซ้ำนะครับ และนึกถึงทองเนี่ยไม่ว่าของคุณจอมนาทีซึ่งผมโอนไป 2-3 รอบนะครับ ให้ทุกท่านและญาติทุกท่านในทุกชาตินะครับ เป็นเจ้าภาพคือเราไม่แค่อุทิศส่วนบุญนะแต่เขาคือเจ้าภาพ และทองส่วนตัวอีกแล้วเรา เพื่อนก็เอาทองคำไปอีกนะฮะ โอ้โหผมก็พยายามเต็มที่อ่ะ ทำแล้วทำอีกอ่ะ ถ้าใครมีประสบการณ์นะครับช่วยตอบนะฮะเขียนมา บอกผมนิดนึงว่า ผมทำได้ผลไหมที่ฝากหลวงพ่อสดไปฝากหลวงปู่ดูฝากหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับช่วยกันนิดนึงนะฮะ ว่าวิธีที่การใช้คาถาจากแก้วพุทธเจ้าย่อภพให้ จากไปอาราธนามาในวันโกนวันพระเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่า ผมอยากทำสิ่งที่เราเนี่ยถ้ามันจริงเนี่ยมันจะต้องส่งผลให้ทั้งคุณทั้งผมเนี่ยแม้ไม่รู้จักกันเนี่ย มันจะต้องมีเหตุ อะไรบางอย่างเนี่ยให้รู้ว่าบุญอ่ะมันได้จริงไงคุณเนาะ ช่วยผมนิดนึงนะครับอย่าลืมไปกรวดน้ำนะนึกน้อมให้สว่างไสวเลยเหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ย ทั้งสี่พระองค์มารับทองนะครับ ผมทำให้เป็นสาธารณะผมอยาก ช่วยให้มากที่สุดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องนึกน้อมนะครับแล้วก็ซ้อนกายกับญาติคุณด้วยนะและกรวดน้ำซ้ำให้ด้วยเพราะว่าคือเราไม่รู้จักกันนะผมยังนั่งทำให้4รอบนะครับ นั่งคัดชื่ออีกอ่ะโอ้โหคือแทบลมจับจริงๆโอ้คือไม่ประมาณอายุ <laughs> เอางี้ก็แล้วกันคุณก็ต้องช่วยทำบ้างเพราะว่าเราพบกันครึ่งทางนะ เนาะ ยิ่งไม่รู้จักกันเรายิ่งต้องเกรงใจกันนะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นอ่ะคุณอ่ะ ต้องช่วยญาติ คุณด้วยเพราะว่าผมจะเก่งจริงหรือไม่จริงเนี่ยคือถ้าผมเกิดตายขึ้นมาแล้วคุณไม่ลองหัดลองปฏิบัติก่อนอย่างเงี้ย มันจะเสียโอกาสที่เราเจอกันไงถ้าคุณลองทำอ่ะมันจะโอเคกว่ามาก และนี่นะครับวัดพระธาตุพนมนะครับมีบุญใหญ่นะครับที่เขาจะ บริจาคทองคำอันเนี้ยร่วมได้ก็ควรจะร่วมนะเพราะว่า ห่อพระอุรังคธาตุเนี่ยนะครับ1 บาท5 บาททำได้5 บาท10 บาทเนี่ยควรจะทำบอกแล้วมันเป็นศูนย์พลังนะ โดยเฉพาะช่วง13 14 15เนี่ยเราควรจะนั่งสมาธิซ้อนไปในทองคำนะครับ บุญจากวัดพระธาตุพนมเนี่ยใหญ่สำคัญมาก ควรทำนะครับ ช่วง เมษายนนะครับบุญใหญ่อีกอันหนึ่งนะครับ เอาเท่าที่ทำได้นะครับพอทำได้คือ ทองนะครับ ที่จะเข้าคลังหลวงโครงการของหลวงตาบัวถ้าผมจะไม่ผิดนี่เป็นปีที่10นะครับผม เรายังทำได้เพราะว่าอธิษฐานให้ดีผมบอกแล้วมันจะมีผลต่อคนทั้งประเทศนะครับ ก็ขอให้ทองคำที่เราทำเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำได้แค่5 บาท10 บาทแล้วโอนเข้าไปนะลองไปดูในของ Facebook ของวัดป่ากกสะท้อนนะครับลองดูนะฮะกระสายพระอาจารย์มั่นอีกหลายท่านเนี่ย อันเนี้ย น่าทำมากบุญนี้นะครับ อธิษฐานให้ดีผมบอกแล้วว่าขอให้มีส่วนร่วมความดีทุกอย่างนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันสำคัญมากสมัยนี้นะครับ เราช่วยเนี่ยเงินคงคลังนะครับ มันมากขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับเรามีทองประกันนะครับค่าเงินเนี่ยมันก็เกี่ยวกับคนทั้งประเทศนะครับขอให้เราได้บารมี30ทัศตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับผม ตราบจนว่า สิ้นชาติสิ้นแผ่นดินไทยนะครับผม ความดีอันใดที่จะเกิดขึ้นทั้งท้องฟ้าบนดินนะครับกลางอากาศนะครับ เกิดเพราะความมั่นคงของพระศาสนา ของสภาวะเศรษฐกิจนะครับ ขอให้เราได้บุญนั้นทั้งหมดอันนี้นะครับอธิษฐานให้เป็น5 บาท 10 บาทเนี่ยจะได้เป็นทุนใหญ่และเอาบุญนั้น มาอธิษฐานหล่อเลี้ยงให้ช่วยให้ข้ามทุกพิกภัยครั้งพุทธกาลไปให้ได้นะครับผมก็พยายามสารพัดนะครับ อันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆไว้นิดนึงนะครับผมอย่าลืมนะครับมีประสบการณ์อะไรส่งกันมานะครับ อันเนี้ยจะพูดถึงนิดนึงคือที่ไปนะฮะ เพชรบูรณ์นี่คือหมวกเหล็กนะครับคนกล้าตายครั้งเดียวนะครับเป็นหมวกเหล็กของร้อยเอกสุรพลชำนาญจุ้ยนะครับผม ซึ่งเสียชีวิตใน ขณะปฏิบัติหน้าที่ที่สมรภูมิร่มเกล้า คือดังที่เรียนนะมีครูบาอาจารย์หลายท่านนะบอกตรงกันว่า ต่อไปนะรูปลักษณ์ของพระโพธิสัตว์นะจะมาในรูปของทหารตำรวจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาบัตรแล้วก็ นายสิบนะครับหรือทหารเกณฑ์อาสาสมัครทหารพรานเนี่ยให้ผมได้ช่วยเหลือเขาคือฟังตอนนั้นนะคือผมไม่เชื่อเลยนะ ผมเรา เด็กม.ปลายอะคุณผมก็คิดว่าโพธิสัตว์ก็ต้องเหมือนพระครูบาศรีวิชัยกับชาติอย่างเงี้ยท่านอาจารย์มหาเมฆท่านก็หัวเราะบอกว่าผมยังติดในรูปลักษณ์เนาะ ผ้ากาสาวพัสยังไม่ได้ยืนยันหรอกหรือคำเปล่งพระโพธิญาณน่ะ นึกออกไหมท่านบอกว่าเราจะรู้ได้ยังไงอะว่าสมณะพวกนั้นไม่โกหกเราท่านให้ข้อคิดว่าคือปัญญาผมยังติด ยังแยกรูปแยกนามนะครับไม่ออกอะไรประมาณเนี้ย จนมาเนี่ยนะฮะ ได้พบกับเรื่องราวเนี่ยที่ปลายด้ามขวานอันนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ย คือการพบกันเนี่ย การเล่าเรื่องอจินไตยมันก็ต้องไปให้สุด คุณนึกออกไหม เราต้องเล่าทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องพระเครื่องอย่างเดียวอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าทำการตลาดหลอกชาวบ้าน นะฮะ อันเนี้ย ก็ในไหนจะไปให้สุดเราก็ต้องคุยได้ทุกเรื่อง อันนี้เป็นหนังสือที่ดีมากของคุณตวงพรอัศววิไลนะครับผมอยากให้ไปลองอ่านกันนะฮะ ฝากหนังสือนี้ไว้นิดนึงนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ค่า คอมมิชชั่นค่าอะไรหรอกแต่ว่า บางครั้งเนี่ย หลายเรื่องราวน่ะจะให้คุณค่าทางจิตวิญญาณคุณ นะ ผมบอกแล้วว่าพระไตรปิฎกเนี่ย อ่านพระไตรปิฎกเหมือนที่ท่านอาจารย์มหาเมฆบอกนะครับ ถ้ายังติดแค่อักษรเนี่ย ไปไม่รอดหรอก ที่เถียงกันเอามาด่าคนอื่นนะเยอะแยะนะฮะเขาจะนึกว่าตัวเองเข้าใจพระไตรปิฎกอย่างเดียวไม่ใช่ ท่านอาจารย์บอกว่าจะเรียนพระไตรปิฎกให้รู้เรื่องเราต้องเสียสละเพื่อความเสียสละคุณฟังให้ดีนะ การบำเพ็ญพระโพธิญาณก็เหมือนกันอ่ะไม่ใช่ทำบารมีบ้าบอคอแตกบารมี30ทัศ ถ้าเราไม่เสียสละเพื่อละตัวตนนะคุณทิฏฐิเราจะไม่ละลายท่านอาจารย์มหาเมฆบอก เราจะติดในทิฏฐิฝ่ายดีนะครับบุญกับบาปพระกับมารนะที่สุดแล้วปรมัตถ์เนี่ยเราต้องทิ้งหมดนะ ผมฟังแล้วก็ไม่รู้เรื่องตอนนั้นอ่ะสมองมันเด็กม.ปลายอ่ะคุณจะเอาอะไรมากแค่จำที่อาจารย์สอนได้มาถึงตอนนี้ก็บุญแล้ว คุณลองไปอ่านนะหนังสือนี่ดีมากของคุณตวงพรอัศววิไลนะฮะ และอย่างที่เรียนนะครับ เดี๋ยวฝากไปอีก2เรื่องที่อยากให้คุณไปสัมผัสก่อน คือเราจะต้อง เรียนรู้จากหลายทัศนคติจากหลายคนในเหตุการณ์จริงนะครับ เพื่อที่จะปรับปรุงทิฏฐิของเราหรือละลายตัวตนเราเนี่ยเราจะต้อง ฟังจากหลายข้อมูล อันนี้นะฮะ นอกจากหนังสือของคุณตวงพรแล้วอยากฝาก The Ghost Radio 2 อันอยากให้คุณฟัง ไปลองฟัง The Ghost Radio นะฮะ2ตอนนี้ก่อนของพี่ปูนะเล่าเรื่องโศกนาฏกรรมคือถ้าความบังเอิญไม่มีในโลกเนี่ยผมก็อยู่ๆคงไม่กดไปฟังเรื่องผีอ่ะ คือมันเด้งขึ้นมานะแปลกมาก ทั้งของพี่ปูป้าแมวหรือว่าของคุณบ่าวตูนน่ะคือไม่เคยคือลาออกจากวงการเล่าเรื่องผีนานมากแล้วอ่ะ คือมันเป็นไปได้ไงปรากฏ ที่มันจะลิงก์มาถ้าความบังเอิญไม่มีในโลกนะคุณลองไปฟังนะ หมู่บ้านร้างวิญญาณหลอนของ พี่บ่าวตูนนะครับผม สองเรื่องนี้คุณจะเข้าใจบริบทของการเสียสละนะครับ ของ คนมากมายทั้งเจ้าหน้าที่นะครับและราษฎรที่อยู่ในแผ่นดินนะครับ ที่กำลังลุกเป็นไฟแม้ไม่มีในข่าวเนี่ย แต่มีคนเสียสละที่ล้มหายตายจากมากมายมีน้ำตามากมายที่มากกว่าเลือดที่สูญเสีย ที่เอาเรื่องนี้มาเล่าคุณรู้ป่ะ เพราะว่าพระอจินไตยเนี่ยไม่ว่าหลวงปู่หมุนเนี่ย หรือหลวงพ่อกวยเนี่ยตามผมเนี่ย ท่านมาตามผมนะ คือมาเป็นคลื่นเป็นแก้วเลยให้ไปที่ ก่อนที่จะช่วยภาคใต้3จังหวัดเต็มตัวเนี่ยท่านมาตามให้ผมไปพระมงกุฎคือหลวงพ่อกวยเนี่ยพบกันเนี่ย คือผมก็อ่านอย่างนั้นที่คุณเท่าสุพรรณท่านเขียนนะแต่การเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกวยแล้วโอ้โหแบบว่าประทับใจท่านมากคือท่านกับหลวงปู่หมุนมาตามให้ไปที่พระมงกุฎ คือ หลวงปู่ละไมอ่ะตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านก็พยายามพูดว่าอย่าทิ้งทหาร หลวงปู่ละไมพระที่ติด1ใน3พระอจินไตย เซตเดียวกับหลวงปู่หมุนหลวงปู่สวงท่านก็พยายามพูดถึง 3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วไฟที่มันจะโหมท่านพยายามจะให้ผมนะออกมาช่วย ผมก็อิดออดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างว่านะครับเราเหมือน มันคนอยู่คนละน้ำอ่ะเราไม่อยากยุ่งอ่ะเราเหมือนเราเข้าใจว่าเราปฏิบัติพอตัวแล้วไงแต่จริงๆมันไม่ใช่อ่ะการได้พบหลวงปู่หมุนหลวงพ่อกวยอ่ะที่สุดแล้วนะสำหรับผมนะเว้ยหลังจาก ไปพระมงกุฎ โรงพยาบาลพระมงกุฎนะฮะที่ไปช่วยทหารตำรวจเนี่ยผมรู้สึกตัวว่าคือไม่ได้หาอะไรเลยนะเว้ยที่ปฏิบัติมาทั้งหมดเนี่ยเพิ่งมาเข้าใจที่อาจารย์มหาเมฆบอกอ่ะ คือเราไปยืนร้องไห้อยู่ที่ไอ้พระมงกุฎเว้ย เพราะหลวงปู่หมุนกับหลวงพ่อกวยอ่ะคือเห็นชัดคือตามในฝันก่อนแล้วตอนหลังพอสมาธิดีเหมือนท่านเดินเข้ามาเลยว่าเฮ้ยให้ไปช่วยทหารตำรวจช่วยทหารตำรวจ ที่ทำราชการสนามชายแดนมาเนี่ย ผมจะไปทำไมตอนแรกเรานึกเฮ้ยมันมีของวิเศษเหมือนเหรียญนารายณ์ทรงครุฑหรือว่าเหรียญของหลวงปู่หมุนหรือเปล่าวะที่พลังมากกว่าเบญจภาคีไอ้เราก็คิดไปอย่างนั้น เอ้ยหรือว่าท่านจะให้ของดีแต่มันมีของดีจริงๆคุณของดีที่มันเตือนสติเราอะ ว่าที่ปฏิบัติมาทั้งหมดน่ะ ถ้าไม่ได้เอามาช่วยชาติหรือช่วยคนอื่นนะเว้ย มันไม่ใช่อจินไตยหรอกมันก็เป็นของปลอมอะเป็นความศักดิ์สิทธิ์จอมปลอม เหมือนที่ท่านอาจารย์มหาเมฆเคยบอกเหมือนที่ หลวงปู่ละไมอ่ะพระปรมาจารย์ของพระเหนือโลกอ่ะ คือความเสียสละนั้นอ่ะ มันต้องบังเกิดแก่นักปฏิบัตินะ มันเป็นตัวจบสุดท้ายในการถอนสักกายทิฏฐิกับ อวิชชาไงทำวิชาให้บังเกิดแทนอวิชชานะจริงๆแล้วเนี่ยคุณธรรมเนี่ยจะปรากฏจริงๆอ่ะ เราจะต้องไปเห็น คนที่มันมีใจยิ่งใหญ่กว่าเราเว้ย เราจะรู้ว่าบารมี30ทัศที่เราทำมามันของปลอมอ่ะของเด็กเล่น คือการได้รู้จักหลวงปู่หมุนกับหลวงพ่อกวยเนี่ย หลวงพ่อกวยเป็นพระแต่ก่อนนะเราเข้าใจว่าท่านแค่เสกพระนึกออกไหม แต่หลังจากที่ท่านมาพยายามตามมาใช่ปะเอ๊ะเราจะตามทำไมวะรู้จักก็ไม่รู้จักกันอันนี้พูดตรงๆนะ ว่ากายท่านเป็นแก้วแล้วทำไมมันมีอะไรดีวะที่โรงพยาบาลพระมงกุฎอ่ะ โอ้โห คืออยากจะร้องไห้ไม่ใช่ละอยากจะร้องไห้ไปยืนร้องไห้อ่ะเป็นเราไปพบ อะไรความจริงอะไรบางอย่างที่นั่นนะคุณตอนนั้นคือ คนขาทหารตำรวจอ่ะทหารอ่ะ ขาขาดแขนขาดเต็มไปหมดเลยนะ ผมเพิ่งรู้อ๋อไม่น่าแหละหลวงพ่อกวยกับหลวงปู่หมุนนะที่ตามมา ท่านตามมาให้เราเนี่ยจริงๆให้เราพบตัวเราเองคุณว่าไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ที่ปฏิบัติมาทั้งหมดอ่ะอันนี้อ่ะก็อยากฝากเพื่อนๆไว้นะฝากเพื่อนๆไว้นะครับว่า เหมือนที่ครูบาอาจารย์บอกอะเหมือนที่พระเหนือโลกสอนเรื่องจริงท่านบอกว่า เมื่อประเทศชาติพระศาสนานะหรือพระมหากษัตริย์มีภัย แล้วถ้าเราหดหัวเนี่ยมัน ก็ไม่ใช่นะไม่ใช่เปิดประเด็นแต่เฮ้ยของศักดิ์สิทธิ์เพื่อหลอกลวงชาวบ้าน คุณจะรู้ได้ยังไงว่าที่เขาเล่าปาฏิหาริย์ทั้งหมดอ่ะ ไม่ใช่ลวงศรัทธาคุณเพื่อตบทรัพย์คุณทีหลังคุณอย่าลืมนะ จะเก่งเท่าเทวทัตไหมเทวทัตขนาดเหาะได้นะเป็นพระญาติพระพุทธเจ้ายังตกนรกเลย
ตอนนั้นนะครับพระพุทธเจ้าเองก็ยังอยู่พระอรหันต์เก่งๆก็เยอะ
เทวทัตยังลวงคนไปได้เลย ปาฏิหาริย์จริงๆอ่ะถ้าไม่จบลงที่การเสียสละนะคุณมันจะเพ้อเจ้อแล้วมันจะเวียนในป่าอ่ะคือยิ่งหลอกให้คนโง่ไง มันไม่ใช่นะที่ผมทำคอนเทนต์ทุกอย่างเนี่ย เพราะมาตามทีมพิเศษที่หลวงปู่หมุนบอกที่หลวงปู่ละไมบอกผม ผมก็ไม่ได้เชื่อนิมิตอย่างเดียวหลวงปู่ละไมบอกไม่รู้กี่รอบ ต่อไปจะมีทีมพิเศษเกิดขึ้น มีผู้หญิงผู้ชายมีทหารตำรวจมาช่วยสร้าง อยากได้ไทยมหาราชจักรพรรดิราชไม่ใช่ไปโทษแต่คนอื่น ตัวคุณเคยเสียสละเคยบริจาคเลือดไหม ข้าวน้องหมาเคยให้ไหม นะครับทหารหารเคยช่วยไหม ในสายอื่นสายธรรมปฏิบัติอื่นคุณเคยจริงใจช่วยอะไรเขาบ้าง ไหมนะ ไม่ว่าคนจะมาเล่าเรื่องปาฏิหาริย์อะไรเนี่ยถ้ามัน ไม่จบด้วยการช่วยชาตินะครับช่วยทั้งตัวเองคนอื่นให้ได้ประโยชน์จริงแล้วเราจะฟังทำไมอะคุณจะรู้ได้ไงว่าเขาไม่ได้โกหกคุณน่ะ ถูกไหมคนล่อลวงเยอะแยะ18มงกุฎเยอะแยะแม้แต่ผมอะคนด่าว่า18มงกุฎผมไม่เคยโกรธแล้วผมไม่เคยลบด้วยนะ เพราะคุณก็ควรจะเข้าใจไว้อย่างนั้นอะ ใช่ไหมครับรู้จักกันสนิทกันญาติกันผัวเมียกันยังหักหลังกันได้อะ ถูกปะ แล้วคุณนะครับมาแค่ฟังผมหรือใครเนี่ยโดยที่คุณยังไม่รู้จักพื้นฐานเจตนารมณ์หรือใจเขาเนี่ย ก็ควรแล้วที่จะต้องไม่ไว้ใจกันนะนึกออกไหม อันนี้ผมไม่แคร์นะ และควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะความไม่ประมาทคือธรรมะแท้ที่พระพุทธเจ้านะฝากไว้ที่ครูบาอาจารย์ดีๆนะฝากเอาไว้ให้ติดตัวคุณ พบกันนะครับ หวังอย่างเดียวคือให้คุณสร้างตัวเองให้พึ่งตัวเองได้นะ ไม่ใช่ตั้งลัทธิใหม่ขึ้นมาหรือไอ้ กลุ่มศรัทธาใหม่ขึ้นมาอันเนี้ยหรือเพื่อกอบโกยผลประโยชน์มันก็ไม่ใช่อ่ะคุณเองอาจจะเป็นอจินไตยนะครับทีมอจินไตยที่ยิ่งใหญ่กว่าหลวงพ่อกวยนะครับยิ่งใหญ่กว่าหลวงปู่หมุนหรือ เป็นทีมอจินไตยที่หลวงปู่ละไมกล่าวถึงแต่คุณจะต้องสร้างตัวเองได้โดยมีสติมีหลักธรรมอ่ะคือ คุณต้องหัดมองโลกในมุมใหม่ไอ้พลิกชีวิตด้วยการมีทัศนคติ ด้วยการเสียสละเนี่ยสำคัญที่สุดที่จะช่วยคนอื่นบ้าง วันนี้นะฮะดับเพลิงอ่ะ เข้าไปดับเพลิงใครจะไปรู้ล่ะ เสียชีวิตไปแล้วอ่ะ4 คนถูกไหมครับ ถ้าเราเนี่ยช่วยกันเนี่ยประกอบวิชา เชื่อมพลังจากวัตถุมงคลแล้วลำดับของเราเนี่ยพลังจิตมากขึ้น เราก็จะเอาสิ่งนี้เนี่ย
กรวดน้ำแผ่เมตตาใช้พลังจิตของเราเนี่ยแผ่ไปคลุมไปดึงไปช่วย ไปดับเวทนา และพาเขาไปสู่สุคติภพเนี่ยคือวิธีของอจินไตย กรวดน้ำได้กรวดน้ำนึกถึงพระครอบได้ครอบ และไปเชื่อมกับครูบาอาจารย์ทุกครั้ง หมุนให้กระแสพลังงานเนี่ยเพิ่มให้จิตมีทิพยสภาวะมีอำนาจมีความรุนแรงมากที่สุดเนี่ยเพื่อช่วยเพื่อนร่วมชาติญาติร่วมแผ่นดินอันนั้นนะคือสิ่งที่ควรทำและนี่นะครับฝากไว้นิดนึงนะครับใครที่รู้จักนะครับ ญาตินะครับของทั้งจ่าเพียรนะครับ หรือหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับดาบแซนวรงคภัยเสร็จนะครับผมก็เขียนชื่อนะครับไม่เคยลืมนะครับเพราะปกติจะมีชื่อของ ทั้งผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตนะเป็นปึกเลยตอนนั้นโอ้โหเขียนกันแทบหน้ามืดอ่ะ แต่อันนี้เลือกมาเขียนบนแผ่นทองคำ ไม่เคยลืมน้องเอกสุขิโตนะครับ ไม่เคยลืมคุณดิเรกศิลป์รัตนศิลป์หรือน้องชัยสิทธิ์เตชะสว่างวงศ์เพราะพวกนี้ จะเกี่ยวกับสิ่งที่หลวงปู่ละไมและพระอจินไตยนะบอกล่วงหน้าเดี๋ยวมีโอกาสนะจะเล่า แต่อันเนี้ยฝากไปบอกญาติก่อนนะครับ หรือผู้การเขียวนะครับที่เสียสละ รวมทั้งนะครับ ไปภาคเหนือก็ต้องคิดถึงคุณครูจูหลิงนะครับที่ได้เธอได้ที่หนึ่งของประเทศก็มีสิทธิ์เลือกก่อนเหมือนกันเหมือนผู้กองแคนอย่างเงี้ย ซึ่ง เลือกลงพักเกรด A ได้แต่สองท่านเนี่ยก็ เสียสละไปที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เนี่ยสิ่งนี้ยิ่งใหญ่กว่าปาฏิหาริย์ คือการเสียสละคนทำปาฏิหาริย์มากมายทำตัวชั่วช้าหลอกลวงหลอกทรัพย์ตบทรัพย์เยอะมีทุกสาย ทีมอภิญญาสร้างแผ่นดินไม่ได้หรอกอภิญญาอย่างเดียวนั้นนะครับไม่มีความแน่นอนนะ ตกกระป๋องกันมาเยอะแยะแล้วระดับเก่งๆระดับแต่ละสายน่ะ ถ้า ก่อให้เกิดคุณธรรมที่เที่ยงแท้เสียสละละตัวตนนะครับมีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นและปิดทองหลังพระไม่เป็นทำไม่ได้อย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ใช่นะ คนที่จะสร้างชาติรวมแผ่นดินเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านเน้นให้หาช่วยเหลือคนเสียสละทหารตำรวจบุคลากรนะครับ ด้านสาธารณสุขข้าราชการป่าไม้หรือประชาชนตัวเล็กๆอย่างพวกคุณเนี่ยหัดนะครับและรู้จักการเสียสละช่วยคนอื่นนะ ร่วมกันช่วยชาติเสียสละเพื่อส่วนรวมเนี่ยอันเนี้ย มันใกล้เคียงกับอจินไตยอย่างหลวงปู่หมุนหลวงพ่อกวยมากกว่าอีกนะที่มีอภิญญาคนมีอภิญญาแล้วเลอะเทอะเยอะแยะ เห็นอดีตปัจจุบันเรียกของกายสิทธิ์ได้ ผมเห็นมาเยอะแยะที่พังพินาศนะแล้วคบไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้เยอะแยะสุดแล้วนะครับอะไรก็ไม่ยิ่งใหญ่อะ เท่ากับการหาคนเสียสละเพราะใกล้เคียงกับทีมอจินไตยจริงๆที่ ครูบาอาจารย์ท่านเนี่ยกล่าวถึงและให้หาและพยายามสร้างให้ได้ คือ อาจจะเป็นพวกคุณก็ได้ที่ฟังอยู่อะ ถ้าคุณวางใจใหม่นะลองเรียนรู้คนอื่นนะครับอย่าลืมนะครับ ไปลองหาอ่านหนังสือเนี่ยนะครับแล้วลองฟัง แล้วลองคิดใหม่เนี่ยอันเนี้ย นะครับ วางใจใหม่นะครับ มีทัศนคติใหม่นะครับ และพร้อมช่วยชาติเสียสละเพื่อคนอื่นบ้างนะ ผมว่าอันเนี้ย คือความลับของอจินไตยจริงๆอ่ะ คือมันอยู่ในตัวคุณมากกว่า สิ่งที่ครูบาอาจารย์ให้ตามหานะครับ ก็คือพวกคุณเนี่ย พวกฆราวาสเนี่ย คฤหัสถ์ธรรมดาเนี่ยที่ช่วยกันนะครับ เสียสละเพื่อสร้างชาติสร้างพระศาสนา ด้วยการเสียสละเหมือนที่คนอื่นเนี่ยเขาทำมานะ ที่สุดแล้วเนี่ย ความเป็นพระโพธิสัตว์ก็ดีนะครับ ความเป็นอจินไตยก็ดีที่สุดแล้วนะ มีไว้เพื่อพัฒนาตัวเองคุณธรรมในตัวเองนะ เสียสละเพื่อเสียสละดังที่คนมากมายที่ปลายด้ามขวานนะเขาทำให้ดูแล้ว ฝากให้เพื่อนๆนะ ไปลองคิดและลองอ่านติดตามดูนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ